เอาปรับเวลาเหรอ
โอเค
อ้าวกูรู้แล้วใครเป็นไอ้กองเป็นแน่
ไอ้เฮ้ยกูหลุดอีกแล้ว
ฮะ
เอ้า
ๆเต้าหู้เต้าหู้ยืนมองพี่ทำไมกันหรอ
ผมทำ task ไง
ไม่เต้าหู้ทำ task อะไรยืนมองพวกพี่จากด้านใน
อันไหน
แอบมอง
อ่ะที่ห้อง security อะจ๊ะ
คือพี่สงสัยชัด
ก็สายไฟไง
บอกพี่หน่อย
ไม่คือ
ตอนแก้ออกซิเจนแก้นาน
ไอ้ชัดอะมันไม่น่าสงสัยหรอกไอ้ชัดอะมันวิ่งทำ task ทำนู่นทำนี่อยู่พี่เห็นแต่ไอ้เต้าหู้เนี่ย
โอ้หายากด้วยแล้วประเด็นคือคนก็หายากไง
information ไม่พอครับทุกคน skip ไปเถอะ
ข้ามที่มีอยู่8คนอ่ะใช้ชีวิตกันพร่ำเพรื่อเลย
พี่เอกเรารู้ๆกันอยู่นะพี่เอกนะ
ครบละ
เจี๊ยบทุกคนชนะแล้วจ้ะ
สารภาพบาป
ใครสีเขียว
กูรอ quest กูรอ quest สแกนแบบหล่อๆเลยเฮียยืนสแกนรอชนะรอชัยชนะ
เกิดอะไรขึ้นว่าใครเป็น
ใครเป็น
สีเขียวเข้มมามันแทงหลังผมตอนทางอิเล็ก
ไอ้ชัดเป็น
ไม่เด็กเด็กกูพอดี
เป็นที่
ไป
ทำไมพี่เขาต้องใส่ร้ายผมด้วยอ่ะ
ฉันถูกใส่ร้ายฉันถูกใส่ร้ายฉัน
ตกตามที่ไปนะ
โอ้ยคนดีแล้วเจอคนหลุดบ่อยแบบนี้โอ้
พี่ลีฟ
ฮะ
พี่ออกมาจากท่อ
ไอ้ไม่ พี่อ่ะยืนอยู่ที่ admin room ใช่ไหม
พี่ออกมาท่อใช่ปะ
ฟังกูนะ มึงฟังกูนะ ลีแน่นอนเพราะว่าอะไรกูเห็นไอ้ลีอ่ะมันยืนตรงท่อเหมือน มันพยายามที่จะมุดท่อแต่ไอ้ ตุ้นมาก่อนไงกูเห็นอยู่ที่
พี่ลีฟพี่รู้ไหมพี่ออกมาจากท่อผมเห็นชื่อพี่โผล่ ชื่อพี่มันออกมาทางไฟผมพอดี
แน่นอน
เป็นเอง
ใคร
โหวตเลยถ้ามึงเชื่อโหวตกูเลยโหวตกูเลยเชื่อกู โหวตกูเลยโหวตกูเลย กูเป็นเองแหละกูเป็นเองถ้าเชื่อนะ
เอาชิบหายแล้วกูกดยืนยัน
กูจะได้รู้ไงเอาง่ายๆนะคนที่โบยกูอะเป็นสองคน
น่าสรุปเป็นปะ
ไม่ได้เป็นครับ
ไอ้เหี้ยก็กูเห็นไอ้ลีมันไปยืนด้อมๆตรงท่อกูคิดว่ามันเป็น
ไม่ได้มุดจริงๆแล้วไอ้ปื้มมามุด
อะไม่ผมอยู่ข้างบนเว้ยผมอยู่ตรง O2 แล้วผมเห็นชื่อพี่โผล่มา
นี่
ใครสีดำเพราะว่าพี่ไปยืนข้าง
พูดได้ไม่พี่พูดได้ไว้ปื้ม พี่พูดได้ไว้ปื้มไม่ได้เป็นไว้ปื้มอ่ะมันเดินลงมาเห็นมึงตรงท่อพอดี
ไอ้เหี้ยประชุมเสร็จแล้วหุบปาก
ที่กูต้องรีเคอร์แล้วเดี๋ยวกูกลับมาเล่นใหม่
โอ้เนี่ย
เอาทำไมแพ้
ใครโบยกูบอกเลย
มึงเห็นใครมุดท่อกูถามจริง
ไอ้เหี้ยคือแบบ
เอ้ยมึงเข้าใจแบบกูเล่าให้ฟังกูฆ่าใครไม่รู้เสร็จแล้วกูมุดท่อ
พี่ฆ่าผม
เห็นพี่เอกใช่ปะแล้วพี่เอกไม่คิดว่าเป็นไอลีสัตว์
แล้วกูออกจากท่อตามไปมุดไปอ่ะแล้วเอกไปโป้ยลีเฉยเลย
เห็นปะ
กูแบบ
เชื่อผมยัง
กูอยาก
คนชั่ว
บอกเอกว่าเอกไม่โง่โง่ชิบหายเลย
เดี๋ยวไปนะ
ห้องแอดมินไหนเหี้ยห้องแอดมินอ่ะกูเจอตรงคนตายห้องแอดมินอ่ะ
ใครไอ้วุฒิทำเอง
คือห้องอะไรอ่ะที่เป็น
เอ้าไอ้สัตว์กูซ่อมไฟอยู่ด้านล่างใครเดินสวน
อยู่ตรง cafeteria
มันแล้วใครเดินสวนไงใครเดินสวน
ใครโดนสวนกูจำไม่ได้ว่ะเหี้ยสีอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกู
กูเราตั้งใจเดินสายไฟ
ไป
มึงจำไม่ได้จริงเหรอว่าสีที่เดิน
จำไม่ได้กูจำไม่ได้
โรงอาหาร
กูเลยบวชกูเลย
กูไม่ได้ลงมือทำ
เดี๋ยวไป
อ้าวเรียบร้อยเฮียโอ้โห จบแล้ว เรียบร้อย
โอ้ว่าแล้ว
เอ้ยโดนจ้วงเข้าให้ไอ้เหี้ย
กูโดนเมื่อกี้ใครอยู่
เดี๋ยวชนะได้ไงอ่ะ
กูโดนหักคอเหกเลย
คนดีที่คู่ควร
กูลืมตัวไปว่ากูลืมเปิดใหม่เหี้ย
ก็ถึงเวลาปิดไมค์แล้ว
เดินด้วย
ตอบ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 ปิ้ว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  โอ้โหเพลงเป็นเกม
เมื่อกี้ในห้อง electric โดนเชือดต่อหน้าต่อตา
ใคร
โดนเชือดต่อหน้าต่อตา
ใคร
พี่โต้แต่ผมเข้าไปไม่ได้ ผมเข้าไปไม่ได้ประตูโดนปิด แต่เมื่อกี้เลือดกระเซ็นออกมา
ใครอยู่ข้างในบ้างอะเมื่อกี้
เมื่อกี้มีไอ้วุฒิกับเต้าหู้เดินผ่านเรามา มีวุฒิกับเต้าหู้เดินผ่านมาในห้อง
วุฒิกับเต้าหู้ออกมาแต่ว่าประตูปิดแล้วพอประตูปิดเพราะว่าก็มีเลือดกระเซ็นออกมา
แค่พี่ชัวร์เลยว่ากูไก่ชัดไม่ใช่ เพราะว่ากูไก่ชัดยืนนั่งมองกล้องกันอยู่สองคน แล้วมันมีคนสองคนอ่ะยืน warp
ห้องก่อนที่โต้จะโดนฆ่าและชัดกับลี
เดินมาเจอกันพอดี
แต่เมื่อกี้ผมมันจะออกมาผมโดนขังแล้วมีคนฆ่าผมแล้วก็กด emergency พอดี
ฮะอะไรปื้มใคร
อะไรจะฆ่านะ
ไม่ผมบอกว่ามีคนฆ่าผม มีคนพยายามจะฆ่าผม
ตอนนี้เราระแวงไว้
ที่จำสีไม่ได้นะบอกไอ้ปื้มแม่งเป็นผู้เล่นที่ไร้คุณภาพ
ไม่ผมว่า
จำไม่ได้
อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงไม่ผมต้องการอีกคนนึงที่อยู่ในห้องนั่งไข่
ไอ้ปื้มมันจำสีไม่ได้ มันเป็นผู้เล่นที่ไร้คุณภาพ มันจำสีคนที่อยู่ข้างในไม่ได้
เมื่อกี้
ไม่กูไม่ได้อยู่ข้างในเพื่อน
ใจกอง
แต่กูได้เห็นสีดำนะเว้ยกูเห็นสีดำนะเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลฮัลโหล
เกิดอะไร
impostor อยู่กับสองคนนะอย่าลืมนะ
เต้าหู้เราปิด
ทำไม
ทำไม
แล้วใครยังไม่เสร็จบ้างจะได้นำไปเลยไง
เสร็จแล้ว
ก็ปิด
พีวุฒิพวกมึงอ่ะมีอย่างเดียวก็ตอนนี้พวกมึงจุดเส้นตายแล้วเพราะว่าพวกมึงอ่ะไม่สามารถจบเกมด้วยการทำ quest หมดได้เพราะว่าไอ้วุฒิอ่ะมันได้ออกจากเกมไปแล้วแล้วมันยังทำ quest ไม่เสร็จสิ่งเดียวที่มึงทำได้คือโหวตอย่างคือจุดตายของมึง
ตอนนี้คือสงสัยไอ้
ก็อาจจะเป็นได้
สีเขียวเข้มนะตอนนี้
กูโดนขนาดนี้ไอ้
สงสัยใคร
สงสัยสีเขียวเข้มอ่ะ
เขียวเข้มอ่ะเขียวเข้ม
จะเป็นได้ไงอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้ใครบอกเขียวเข้มนะ
ชิคเก้น
ทำไมอ่ะ
ทำไมรู้สึกแบบเหมือนตามน้ำจังเลย
ก็ไม่รู้อ่ะบอกกันก็บอกตามไง
โอ้โห
ก็ผมนั่งเล่นมีดอยู่อ่ะผิดละ
อ๋อได้ไหมไม่รู้อ่ะ
อะไร
ว่าผมโดนว่ะเขาพวกนี้ผมเขาโหวตผมเว้ยผมรู้ผมเรียนมา
เจ้าไง
ผมโหวตไอ้ชิคเก้น
เห็นไหมผมบอกแล้ว
เราตามดีไหมว่าของ
ก็ตามน้ำตามน้ำอย่ากด
ก้องว่าไง
ตอนนี้ก็บอกสมอง
ไม่รู้ว่าแล้วแต่มึงอะเพื่อนกูให้มึงตัดใจว่ะ
ก้องมึงรู้จักพิธีกรรมล้างเลือดป่ะ
โอ้โห จัดหนีรออะไรหรอก
น้องขอให้ใจด้วยให้ด้วยใจเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไม่มีก็หรอกเองอะ
ขอบคุณนะเว้ยที่ล้างแค้นแทนกู
เฮ้ยตัวต้น
จริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอพิธีกรรมล้างเลือดล้างเลือด ไอ้เหี้ยใจกล้าที่หาย
ไอ้ดำ ไอ้ดำไอ้ดำ
อะไร
ไอ้ดำ
ใจกล้าที่หายเลยคิวตอนหน้าต่อตา
สีดำสีดำเมื่อกี้ยืนซ้อนใครเมื่อกี้ยืนซ้อนใคร
เมื่อกี้ไม่ได้ยืนซ้อน ไม่ได้เข้าไป ไปเนี่ย
ไม่ได้เข้าไปที่อะไรกูเห็นมึงตัวซ้อนอยู่กอง
เออตัวพี่ซ้อนอยู่พี่
ไม่ได้เข้าไป
ไม่แต่ตัวพี่ซ้อนอยู่
กองโกหกกูไม่ได้หรอกไม่ได้เข้าไปที่อะไร
กูเข้าไปกูไม่ได้เข้า
อยู่ไลน์มี
สีดำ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 
ทำไม
ไม่ฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยกดสวิตช์อยู่เลย
ผมทำ
กลิ่นเลือดนี่มันช่างหอมจริง
แน่ใจเหรอ
แน่ใจฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยโอ้สีดำผมปิดเลย
เฮ้ยฆ่าแล้วโหวตเนี่ย
ไม่เชื่อ
ว่าแล้ว
โอ้ยจบเกม
ไอ้ชาติ
เพื่อนลูกทีมไอ้ชัดประยศ
ไอ้ชาติไอ้ชาติไอ้ชาติ
เวลาผมเล่นอ่ะผมแบบ เวลาผมเล่นอ่ะผมโง่ใช่ปะอันเนี้ยผมแบบพูดจริงๆนะแม่งโง่ คือแบบได้ตั้งแต่ตาแรกแล้วอ่ะแล้วไม่มีใคร คิดเลยอ่ะคือแบบเข้าใจปะอ่ะผมจะบอกให้ตาแรกทำอะไรพลาด ผมเข้าไปกับเป็นพวกนั้นสองคนไม่มีไอ้ชัดไม่รู้ชัดกับใครนะชัดกับ
กู
ชัดชัดไหม
ไอ้ชัดกับไอรีอยู่ด้วยกันวุฒกับเต้าหู้อยู่ด้วยกัน พี่กองอยู่คนเดียวแล้วก็อีกคนนึงกด emergency แม่งก็เหลือแค่สองคนอ่ะจะไปเอาใครอ่ะ
ไอ้ชื่อกูกำกับไก่ชัดมากเลยอะตอนยืนตัวซ้อนกันกูเห็นชัดเลยว่าไอ้กองก็มันแล้วมันก็โกหกว่ามันไม่ได้ยืน stack ทั้งนั้นที่กูเห็นว่ามันยืน stack อยู่กู instant replay
เอาไม่มีใครบอกเลย
ไอ้ชัดก็ไม่เชื่อกูแล้วพอตอนกูโดนฆ่าก็ไปป้อยไอ้เขียวอ่อนอีก
กูไม่ได้เป็นเนี่ยกูไม่ได้เป็นอีกแล้ว
เออกูไปก่อนแล้วเพื่อนเจอกันฝันดี
ไอ้โจ้ให้กูเป็นนะขอให้กูโดนตัดจับปากกระเจียวเลย
ดี
เอกมึงเป็นผู้เล่น Among Us ที่โง่ที่สุดตั้งแต่ที่กูเคยเห็นมาเลย
กองกูเห็นแล้วมึงเห็นปะ กอง ไป emergency กองแล้ว ทุกคนเอียไป emergency แล้ว
ได้ยินใครกด emergency อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อะไร
กูบอกแค่นั้นแหละไอ้ชัดกับไอ้ปื้มแค่นั้นแหละกูเห็นมันโดดท่อลงหน้าต่อหน้ากูยืนมองอยู่
พวกมึงแป๊บนึงนะทุกคนทุกคนหุบปากเลยอย่างที่กูบอกเลยเอกเป็นผู้เล่น Among Us ที่โง่ที่สุดอะไรของมึงเอกมึงตายแล้วแล้วมึงก็เปิดไมค์บอกทุกคนว่าใครเป็น impostor บ้างมึงบ้าหรือเปล่า เอกตอน
อันนี้เขาไม่ได้
มึงไม่ยอมกด report แล้วพอมึงโดนฆ่าปุ๊บมึงบอกก็ไป
เกมตอนแหลนะ
emergency เร็วแล้วมึงก็เปิดไมค์บอกทุกคนว่าใครเป็น impostor มึงโง่หรือเปล่า
เอ้าแล้วเหรอเอาที่กูแหลกกันเนี่ย
เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวันนี้
ได้ครับประชุมก่อนเข้าประชุมก่อนเข้าก็ว่าไอ้ชัดไก่ปื้ม
เกมนี้ไม่นับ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  impostor ไม่ได้รับความยุติธรรม
ออกเลยออกเลยกดออกเลย
impostor ออก impostor ออก
เกมนี้ไม่ได้รับความยุติธรรมไอ้เหี้ย
ไม่ได้ความยุติธรรมเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่คือถ้าเกิดกูโดนฆ่าทำไมกูไม่เป็นวิญญาณวะทำไมกูไม่เป็นวิญญาณวะ
เป็นวิญญาณแล้วตอนแรกอะ
เป็นวิญญาณแต่พี่ไม่ยอมปิดไมค์
เอ๊ะ
กูไม่ได้เป็นวิญญาณเมื่อกี้
ไม่ได้เป็น
แต่เมื่อกี้มันกด report ไง
หายได้สัตว์
พี่เปิดช่องโหว่ไว้เยอะมากนะเอาจริงตอนแรกผมกดแทบไม่ทันอ่ะ
ชัดสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมพี่โดนฆ่าแล้วเอกไม่ยอมกด report สักทีเพราะมันเป็นอย่างนี้ไงตายแล้วยังไม่รู้ตัวเลย
ผมก็สงสัยตอนนั้นคือแบบผมอ่ะกดไม่ทันอ่ะแต่งงอ่ะทำไม
ผมก็ปวดหัว
โอ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้กู
ชัด
มันหลอนเลยเฮียอะไรวะ